ผลไม้ในสวนนี่เป็นอาหารชั้นเลิศของวัวนะครับ ครับสวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้อง พี่น้องครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฤดูกาลผลไม้ พวกที่เป็นผลไม้ต่างๆ พวกกล้วยนะครับ มะม่วงกับกล้วยในวัวของผมได้กินตลอดนะครับ เป็นอาหารชั้นเลิศของวัวเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องไปเอามะม่วงเขียวสุกใหญ่นะครับ เอามาให้วัวเขากิน เขากินทุกวันนะครับ วันหนึ่งก็ 4-5 ลูก ลูกหนึ่งก็นี่นะครับ มะม่วงทั้งต้นนี่แหละครับ เป็นมะม่วงเขียวก็เป็นอาหารวัวนะครับ พี่น้อง โอ้ยลูกใหญ่ด้วย นี่นะครับ อาหารวัว สุดยอดเลย วัวแม่ท้องชอบกินมากเลย ได้5 ลูก เดี๋ยวเอาไปให้วัวนะครับ นี่นะครับ พวกนี้ก็เป็นอาหารวัวได้ ครับ นี่แหละครับก็เป็น ผลมะม่วง3 ฤดูนะครับ นี่แหละครับ เก็บมะม่วงนะครับ นี่แหละครับมะม่วงแบบนี้นะครับ เป็นมะม่วงลูกมันใหญ่มากนะครับ เวลามันจะสุกมันก็มีหนอนเข้าไปเจาะนะครับ ก็เป็นอาหาร ให้วัวชั้นโปรดเลยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ อาหารวัวของสุดาฟาร์มนะครับ เราเลี้ยงวัวมันก็ดีแบบนี้นะครับว่า เศษพวกผลไม้ในสวน เราก็เอามาให้วัวนะครับ พี่น้อง ผมให้กินทั้งกล้วย นะครับ แล้วก็ผลไม้แบบนี้นะครับ กินทุกวันนะครับ นี่แหละครับ กินทุกวันเลยนะครับ พี่น้อง แบบนี้เขาจะกินทุกวันนะครับ เดี๋ยวให้ ดูนะครับ พี่น้องมาดูด้วยกัน นี่แหละครับ พี่น้องดูได้นะครับ เขากิน ส่วนทางโน้นก็กินกล้วยนะครับ ผมให้กล้วย อันนี้ก็กินมะม่วง นี่แหละครับพี่น้องว่าพวกผลไม้ในสวน ก็สามารถเอามาให้เป็นอาหารวัวได้นะครับ แต่อย่าให้กินลูกอ่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะกลืนไปมันจะคาคอนะครับ คาคอในวัวตายเหมือนกัน ต้องให้ลูกสุกนะครับ พี่น้อง เขาได้กินผลไม้ในช่วงฤดูกาลที่มีผลไม้เท่านั้นนะครับ พี่น้องผมก็เอามาให้กินอย่างนี้ทุกปีนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาดูว่าช่วงนี้วัวเขาอ้วนดีนะครับ นี่แหละครับ พี่น้อง ก็ดูข้างหลังเขานะครับ นี่แหละครับเป็นการบ่งบอกถึงวัวเรามีสุขภาพดี ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับมีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับคลิปนี้ ผลไม้ในสวนเป็นอาหารชั้นเลิศนะครับของวัวนะครับ พี่น้องก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ